คงก็คงมีทีมเดียวแหละที่ตอนนี้ที่ดูอาจจะแบบว่า
ครับพี่
ผลงาน อาจจะขัดใจแฟนบอลหน่อย
ใช่พี่
มันก็คือไอ้ทีม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าพี่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าหลายคนก็หลายคนก็พูดหลายคนก็คุยถึงเรื่องนี้ถามถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ก็มันก็เป็นเรื่อง จะบอกเป็นเรื่องวัฏจักรเป็นเรื่องของ อะไรอ่ะช่วงเวลามากกว่าผมว่านะเพราะว่าทุกทีมแหละมันก็มีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด มันต้องผ่านคือทีมใหญ่ๆมันต้องผ่านความยากลำบากกว่าจะสำเร็จสำเร็จได้ก็ต้องมีวันที่ล้มเหลวลงมาอีกต้องเริ่มมันขึ้นไปใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
ครับพี่
อย่างลิเวอร์พูลเองก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเชลซีก็เป็นอย่างนี้มาก่อนอาร์เซนอลเองก็เคยยิ่งใหญ่แล้วก็ กำลังย้อนกลับไปเหมือนเดิม อะไรแบบนี้ครับซึ่ง MAN U ตอนนี้เรากลับมาที่ MAN U MAN U ก็ยังเป็นก็คงเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าตอนนี้ MAN U ในช่วงที่ ขาลงแต่ยังหาทางขึ้นไม่เจอผมผมใช้ว่าคำนั้นแล้วกัน
เปลี่ยนโค้ชแล้วพี่เปลี่ยนมาตั้งตั้งแต่ยุคเดวิดมอย
อ่า
มันก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อย
คือ ปัญหามันยากตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เซอร์อเล็กออกไปแล้วแหละเพราะว่า
ๆครับพี่
ใครก็ตามที่มาทำงานต่อจากเซอร์อเล็กมันยากหมดนะครับ ไม่มีใครที่ผมมองได้เลยว่าในเวลาใกล้นี้ ไม่มีใครที่จะทำทีมได้อย่างเซอร์อเล็กได้อย่างเป็นแชมป์แบบแชมป์จนเคยตัว
อืม
แชมป์จนเคยตัวแล้วมันก็เอาที่พูดพูดแบบเหมือนกับ ไม่ได้ว่านะแต่มันเป็นเรื่องจริงคือพูดแชมป์จนเคยตัวแล้วทำให้แฟนบอลเคยตัวด้วยนึกออกไหมครับแฟนบอลก็แบบว่า
อืม
MAN U มันต้อง
มันมันจะเป็นเหมือนแมนซิตี้ทุกวันนี้พี่
อ่ามันต้องมันต้องได้แชมป์ดิมันไม่ได้แชมป์ได้ไงหรือไม่โอ้ยทีมอย่างนี้เราต้องชนะสิเราไม่ชนะได้ไง
อ่า อืม
คือประมาณนี้ซึ่งซึ่ง MAN U ก็จะเป็นแบบนี้ที่แต่ว่าเอาประเด็นเอา เอาปัญหาหลักๆจริงๆอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งผมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของ การการเลือกผู้จัดการทีมแหละที่ ที่มันเป็นเรื่องยากอย่างที่บอกว่าใครทำงานต่อเซอร์เล็กๆยากแต่ว่าเรื่องใหญ่เลยที่ถัดมาคือเรื่องการทำธุรกิจนั่นแหละ ผมว่ามันมีส่วน
อืม
เพราะว่าทำธุรกิจ MAN U แต่ทำธุรกิจ อ่าอาจจะเป็นทีมที่โอเคมี มีแฟนบอลทั่วโลกเยอะมีแล้วก็ อ่าค่า marketing อ่ะมันสูง แล้วก็การการทำธุรกิจของ MAN U เต็ดอ่ะมันประสบความสำเร็จมาตลอดเงี้ย ตอนนี้การซื้อนักเตะการทำอะไรอ่ะมันก็ต้องผมมองว่ามันก็ต้องอิง marketing หน่อยจะซื้อนักเตะคนหนึ่งอ่ะ พี่คงไม่ซื้อแบบใครไม่รู้จักหรอก
อืม
แล้วก็ขายเสื้อไม่ได้ไง
มันมันเป็นเพราะแฟนบอลคาดหวังจากการจ่ายเงินด้วยไหมพี่
ถ้า มันก็ด้วยฮะก็ถึงบอกว่าแฟนบอลอ่ะอย่างซื้ออ่ะซื้อตัวอะไรมาพอไม่รู้แฟนบอลเออไม่รู้จัก
อืม
ก็ไม่รู้จักแล้วก็คือมันมันทำหลายอย่างก็คาดหวังเอายังไงวะเนี่ยซึ่งไม่แมนยูเป็นกันไม่ได้แมนยูต้องซื้อตั้งแต่ที่ชั้น
อืม
D ชั้น A ชั้น B ชั้นชั้น B ไม่มีต้องมีชั้น A ขึ้นไป
อืม
เอามาอยู่ในทีมเพื่อที่จะบอกว่าให้แฟนบอลอ่ะ โอเคติดตามมีมีความหวัง แล้วก็โอเคเรื่องของธุรกิจก็ว่าไปเสื้อเสื้อขายกันไป อะไรแบบนั้นคือ มันก็เป็นปัญหาที่ที่แบบว่าสะสมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ผมว่าทุกวันนี้ปัญหาของแมนยูไนเต็ดจริงๆแล้วคือ ปัญหาที่นอกสนามมีส่วนกับไปผลกับการทำงานในสนามมากๆแค่นี้ครับ
ช่วงก่อนเห็นเห็นมีข่าวว่าจะขายทีม
อ่านี่แหละก็นี่แหละที่ที่นี่คือปัญหาที่ผมบอกแหละปัญหานอกสนามเนี่ยคือการขายทีมนี่แหละมันส่งผลกระทบต่อการทำงานข้างในทีมกันเพราะว่ามันเกิดมันเกิดเหมือนกับแรงกระเพื่อมอ่ะมันทำคนคนทำงานมันทำงานไม่ไม่นิ่งอ่ะ
แล้วรูปแบบการเล่นอ่ะพี่มันตอนนี้มันเปลี่ยนไปจากยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมากน้อยขนาดไหนพี่
ใช่มันเปลี่ยนเยอะอยู่แล้วมันเปลี่ยนตั้งแต่ตั้งแต่เปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วครับตอนนี้ไม่ก็ผมบอกแล้วไม่มีใครทำแบบเซอร์เล็กได้หรอกแต่เพียงแต่ว่าแต่เพียงแต่ว่า อ่า ในช่วงไหนที่จะใช้วิธีการที่เหมาะสมที่สุด จัดการกับทีม จนกระทั่งวันนี้ฝ่าย รูปแบบการเล่นของแมนยูผมยังว่ายัง ยังถ้าเทียบกับทีมใหญ่วิธีการเล่นยังสู้ทีมใหญ่ด้วยกันไม่ได้เลย
อืม
นะแล้ววิธี แล้วการเจอทีมเล็กก็เหมือนกับทุกทีมจับทางแมนยูได้หมดอะว่าจะมาทางไหนถ้าวันนี้ถ้าอย่างวันนี้สังเกตดูก็เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสคนจับ ให้ตามประกบให้เล่นไม่ได้สักคนหนึ่งเนี่ยทีมก็ไปหมดละ
มันเป็นเพราะโครงสร้างรูปแบบของ MAN U มันยังเป็นโครงสร้างเดิมอยู่เปล่าพี่คือผมดูสไตล์ MAN U ตั้งแต่สมัยก่อนนะพี่มันก็คือ โยนมีตัวแม่นๆโยนแม่นๆแล้วก็มีตัวเข้าฮอสดีๆ มันถึงจะสำเร็จแต่วันนี้มันไม่มีตัวแบบนั้นเลยหรือเปล่าพี่
นะ มันก็มีครับแต่ว่ามันไม่กล้าเล่นมากกว่าเพราะว่าเพราะว่าทุกคนมันเหมือนกับอย่างที่บอกมาถ้าสังเกตดูอ่ะวันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอบอลมาสังเกตดู ทุกคน MAN U นะทุกเกือบทุกคนอ่ะพอได้บอลปุ๊บจะมองหาบรูโน่อยู่คนเดียว ต้องเปิดบอลให้มูโน่ให้บรูโน่เป็นคนเปิดบอลต่อ ทั้งทั้งที่บางครั้งในจังหวะตัวเองเนี่ยก็เล่นไปได้สามารถเล่นกันเองได้ขึ้นบอลกันเองได้แต่ไม่ต้องรอให้ต้องรอให้มีการต้องให้บอลทุกบอลต้องผ่านซึ่งผมว่าทุกคนทุกทีมตอนนี้ก็จับทางถูกหมดแล้ว
กลายเป็นบอลที่ไม่กล้าเล่นไป
ใช่ก็สังเกตก็เลี้ยงปุ๊บวนกลับหลังเลี้ยงปุ๊บวนกลับหลังเลี้ยงปุ๊บไปไม่ได้เข้ากลางเปิดบอลเข้ากลางไทยเปิดเปิดขวางมาเนี้ยมันไม่ได้กินพื้นที่ไงเปิดขวาง คือเหมือนกับ อ่าเรียกอะไร ไม่กล้า
อืม
เอาตรงๆแล้วกันอืม
กลายเป็นชวนเขาเล่นลิงชิงบอลกันกลางสนาม
ใช่แต่ก็ไม่ได้แบบบอลไม่ได้คืบหน้าอยู่กลางสนามอะครองบอลครองบอลเยอะกว่าก็จริงแต่ไม่มีประโยชน์
เออทำประตูไม่ค่อยได้
ก็มันบอลไม่ไปข้างหน้า <laughs> มันทำประตูไม่ได้อยู่แล้วโอกาสมันไม่มาอยู่แล้ว
มันเป็นกองหน้าด้วยไหมพี่มีกองหน้าที่ไม่คมด้วยหรือเปล่าหรือว่าคมแล้วแต่ไม่ไม่มีโอกาส
กองหน้าผมว่าเขาต้องสร้างโอกาสให้เขาแหละอย่าง เกมหนึ่งอ่ะผมว่าอย่างแมนซิตี้อ่ะ ผมว่าใครเป็นไม่ต้องฮาแลนด์ก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นที่อาจจะ drop ลงมาหน่อยเอาเป็นเอาเอาเป็น อะไรอ่ะ อูเลียนโอเวเรสก็ได้ที่เป็นที่เป็นกองหน้าสำรองคนของของของซิตี้อ่ะไปยืนตรงฮาแลนด์น่ะ ผมว่าเขาก็ยิงได้มากกว่ากองหน้าทุกทุกทีมอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าแมนซิตี้มีคนจ่ายบอลเข้าในจ่ายบอลให้นะห้าหกคนข้างนอก คือไม่รู้จะไม่รู้จะเล่นตรงไหนดีเลยอ่ะไม่รู้จะเลือกเล่นตรงไหนดีเลยบอกเลย
คือมีการจัดสรรระบบที่ดีแล้ว
คือมันเป็นระบบของที่ก็ที่มันแตกต่างกันชัดเจนระหว่างระหว่างหลายๆทีมอ่ะ
แล้ววันนี้พี่ท็อปว่าตัวผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ด
ผมว่ามองเรายังผมยังชอบเทนฮากอยู่นะผมว่าเขามีเขามีวิธีการของเขาแหละแต่ตอนเนี้ยวิธีการของเขามันมันถูกจำกัดด้วย
อืม
ด้วยความสามารถของผู้เล่นแล้วก็ด้วยความสามารถแล้วแล้วองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ที่เขาที่มันอาจจะบอกไม่ได้พูดออกมาไม่ได้
อืม
ผมว่าเขาทำงานด้วยด้วยด้วยวงจำกัดอะแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องมันคลี่คลายผมว่าเขาได้ทีมที่เขาต้องการเขาสามารถดึงนักเตะที่เขาต้องการมาได้อะ มันก็จะเป็นเรื่องดี
คือพี่ท็อปหมายความว่าประสิทธิภาพของเทนฮากมีอยู่แล้วเขามีศักยภาพสูงอยู่แล้ว
มี มีก็เหมือนกับคุณเหมือนกับมีเขามีพ่อครัวที่ดีอยู่แล้วอะแต่คุณเอาวัตถุดิบชั้นยอดให้เขาหรือเปล่า
อืม ครับ
คุณซื้อเนื้อจากไหนมาให้เขาอะอะไรแบบเนี้ย
เราเราลองไล่ตั้งแต่ประตูพี่วันนี้พี่ว่ามันความเหมาะสมวันนี้
ฮ่า โอ้
ประตูนี่โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักมากพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวแฟนเดี๋ยวแฟน MAN U ก็จะลงรถทัวร์นะรายการ <laughs> รายการพี่เต้อะ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่ว่ามันเลยพี่
โอ้
ประตูเป็นยังไงพี่เท่าที่ดูอ่ะ
ประตูเหรอผมว่าโอนาน่าก็ ก็คือไม่ได้แย่มากแต่ก็ถามว่าดีที่สุดไหมแมนผมว่า
อืม
MAN U หาประตูที่ดีกว่านี้ได้
อืม เด เค อาร์ ดีกว่าหรือเปล่า
เด็กได้ดีกว่าได้แต่ถ้าผมผมถ้าผมเทียบเปรียบเทียบกับประตูในอดีตของ
ถ้าเทียบ
MAN U ล่ะไม่ต้องถึงชไมเคิลหรอก
เออ ฟานเดอร์ซา
เอาแค่ฟานเดอร์ซาก็พอฟานเดอร์ซาก็ฟานเดอร์ซามายืนเทียบเนี่ยเห็นได้เลยว่ามีความแตกต่างฟานเดอร์ซาอาจจะไม่มีลูกหวือหวาแต่มั่นใจได้นิ่ง
อืม
คือสามารถไว้ใจได้คือ <coughs> ลูกยิงมาเนี่ยโอเคอะกองหลังอะยังไว้ใจมากกว่าโอนาน่าโอนาน่ายังมีลูกโลดโผนลูกเหมือนกับมี มีลูกโชว์ลูกอะไรเยอะผมว่านะมีลูกหวือหวาเยอะแต่มันซึ่งมันไม่ไม่เหมาะกับตำแหน่งผู้รักษาประตู
อืม อืม
ฮะ
อ่ะ กองกลางไอ้ยกองหลังไล่กองหลังแล้วพี่
โอ้ยกองหลังเหรอกองหลังมันอะไรคือกองหลังเนี่ยผมว่าชุด MAN U ผมก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าทำไมไม่ให้ไม่ใช้วาราน คือควรจะให้วารานเป็นตัวจริงได้แล้วเพราะว่าเขาเป็นตัวสำรองตลอดไง วารานค้าแต่วารานเขาเป็นกองหลังแชมป์โลกนะ เขาเป็นแชมป์โลกฝรั่งเศสนะ
เออ
แล้วทำไมไม่คือคือเอาลินเดเลิฟคู่กับแม็กควายเนี่ยผมก็ ผมว่า ขยับไหมสักคนหนึ่งออกไปเอาเอาวารานลงมา อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันน่าจะเหมาะกว่าซึ่งตัวแม็กควายผมไม่ว่าไม่ว่านะผมว่ามองเขาบอกว่าเขาพยายามเต็มที่แล้ว เรื่องของแต่มันเป็น ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาอ่ะมันเป็นเพราะเรื่องของ หนึ่งคือความซวยมากกว่า สองก็คือแบบยิ่งยิ่งโดนจับผิดเรื่อยๆคนมันก็ยิ่งแบบไม่เป็นตัวของตัวเองไง
เป๋
แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นมีพวกโซเชียลโซเชียลมีเดียเงี้ยคือมันก็ผมว่ามันกระเทือนจิตใจเขาพอสมควรนะแต่ช่วงหลังเขาก็พิสูจน์ตัวเองเขากลับไปตัวจริงได้ผมว่าเขาก็โอเคอยู่
นะครับพี่
แล้วอย่างเรื่องเรื่องของแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายตั้งแต่ไม่มีลุคชอตอนนี้มันอยู่ใช้ มีเลกิลอนแต่เขาไม่ค่อยได้ใช้ผมเพิ่งเห็นใช้เมื่อเกมที่แล้วเนี่ย คือมักจะใช้ตัวอื่นมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีแบ็กซ้ายธรรมชาติทำไมไม่ไม่ไม่ค่อยใช้
MAN U ขาดหลังรับแบบรอยคีนพวกนี้ที่ดุดันพวกนี้หรือเปล่าพี่
เป็นกลางรับเหรอ คือ
ไอตัวดดุดันซึ่งเมื่อก่อนมันมีแบบไอตัวเด่นๆที่แบบโหดๆคันต้นหน้ารอยคีนที่คอยแบบให้คู่ต่อสู้เกรงกลัวหรือเปล่าพี่
มันเป็นอันนั้นมันเรื่องของผมอันนั้นมันเรื่องของใช่มันเรื่องของอ่าบุคลิกความเป็นผู้นำเป็นนักเตะที่แบบมีความ มีความเป็นผู้นำสูงนะพวกนั้นนะถามว่า MAN U ขาดนักเตะแบบนี้ไหมก็อาจจะเป็นแต่เป็นไปได้ครับแต่ว่า คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องบทบาทการเป็นผู้นำเนี่ยผมว่า อ่า ก็เป็นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ MAN U ต้องหานักเตะแบบนี้เข้ามาสู่ทีมให้มากขึ้นหรือ นักเตะที่ตอนนี้ที่ MAN U ขาดไปชัดเจนคือนักเตะจาก อะคาเดมี่นักเตะจากที่เขาเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเขาเองอย่าลืมว่าชุดที่โด่งดังของเซอร์เล็กเนี่ย เป็นอะคาเดมี่เกือบทั้งหมดเลยนะพวกเบคแฮมสโค
อืม ครับ
ทั้งหมดทั้งหลายนะที่ที่ขึ้นมากว่ากว่าคือกว่าค่อนทีม นั่นแหละคือถ้าพวกนี้ขึ้นมาได้มันก็จะมี ดี เอ็น เอ ของสโมสรไง
อืม
มันก็ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบเพื่อ คือต้องเล่นเพื่อสโมสรเล่นเพื่อพ่อแม่พี่น้องที่อยู่รอบๆตัวอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นบรรยากาศบรรยากาศหนึ่งแต่ว่าผมว่า MAN U นักเตะชุดนี้โดยรวมแล้วอาจจะแบบว่า เป็นมืออาชีพมากเกินไปอ่ะ <laughs> เอาไม่ได้เป็นมืออาชีพอ่ะคือเล่นก็จ่ายจ่ายเต็มที่แล้วก็เล่นเต็มที่อะไรแบบเนี้ย
กองกลางที่ support กองหน้าดีๆตอนนี้ MAN U ขาดไหมพี่
ไม่ขาดก็นี่ไงก็เป็นบรูโน่นั่นแหละผมว่าใช้ได้ ก็เอริกเซนก็ได้แต่เขาอาจจะอายุมากหน่อยแล้วเรื่องของสุขภาพร่างกายที่เป็นโรคหัวที่มีเรื่องเกี่ยวกับหัวใจนะ คือมันมันไม่ได้ขาดนะครับแต่ว่าเพียงว่าตอนนี้ที่ขาดคือความมั่นใจของนักเตะแต่ละคนมากกว่า ความมั่นใจที่แบบจะเล่นจะเล่นด้วยรูปแบบอื่นๆบ้างที่ไม่ต้องอย่างอย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องมาฝากแกมรุกไว้ที่บรูโน่คนเดียวทุกคนสร้างเกมรุกได้หมดอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
พี่ท็อปครับผม สุดท้ายพี่ท็อปพี่ท็อปลองวิเคราะห์ภาพรวมของแมนยูไนเต็ด มีโอกาสจะกลับมาเร็วๆนี้ไหมครับพี่
อืมผมว่ามันแต่ก็ก็อย่างที่ย้ำอีกทีก็อย่างที่บอกมันก็มีจุดต่ำจุด สูงสุดทั้งนั้นแหละผมว่า MAN U มีโอกาสอยู่แล้วครับที่กลับมาเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นทีมใหญ่องค์ประกอบดีสิ่งแวดล้อมดีเงินดีแล้วก็ขอให้เพียงแต่ว่า เรื่องของปัญหาภายในมันต้องจบให้เร็วที่สุดแล้วก็เคลียร์แล้วเคลียร์เรื่องปัญหาภายในก่อน แล้วก็สร้างทีมมาใหม่ ซึ่งมันผมว่าไม่ยากสำหรับ MAN U อย่างแรกก็คือจบเรื่องปัญหา เรื่องราววุ่นวายในทีมก่อน
ฤดูกาลนี้น่าจะ
คงอีกสองปีผมบอกว่าอีกสองปี
ฤดูกาลนี้พี่ว่าน่าจะอยู่ใน rank ที่ประมาณ
ก็ ผมว่า
top top
ไปได้ไปยุโรปได้ก็เก่งอ่ะ
อ่า